สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปเกี่ยวกับที่มาของสมการพาราโบลานะคะ ซึ่งพาราโบลาเนี่ยมีนิยามอยู่ว่าพาราโบลาคือเซตของจุดทั้งหมด ในระนาบนะคะ ซึ่งห่างจากจุดที่ตรึงอยู่กับที่จุดหนึ่งและเส้นตรงที่ตรึงอยู่กับที่เส้นหนึ่งเป็นระยะทางเท่ากัน จุดที่ตรึงอยู่กับที่นี้ เรียกว่าโฟกัสของพาราโบลา และเส้นตรงที่ตรึงอยู่กับที่นี้เรียกว่าเส้นบังคับหรือ directrix นะคะของพาราโบลานั่นเองค่ะ ซึ่งกราฟของสมการพาราโบลาเนี่ยก็จะอยู่ในลักษณะดังนี้นะคะ โดยที่จุดกึ่งกลางระหว่างโฟกัสและ directrix นะคะก็คือจุดกึ่งกลางระหว่างโฟกัสและ directrix นะคะก็คือจุด V เรียกว่าจุดยอดหรือ vertex ของพาราโบลาและเส้นตรงที่ผ่านโฟกัสคือเส้นประนี้นะคะ และตั้งฉากกับ directrix จะเรียกว่าแกนสมมาตรหรือแกนของพาราโบลาค่ะ ซึ่ง จากกราฟนะคะ ถ้าเกิดว่าพาราโบลาเนี่ยมีจุดยอดและจุดโฟกัสนะคะอยู่ที่ ถ้ามีจุดยอด ถ้าจุดยอดคือจุด V นะคะ อยู่ที่จุดกำเนิด หรือจุด 00 และโฟกัสนะคะ อยู่ที่จุด F ซึ่งมีพิกัดเป็น 0p บนแกน y เราจะได้ว่าแกนสมมาตรเนี่ยก็คือแกนนี้จะอยู่ในแนวตั้งนะคะ แกนสมมาตรอยู่ในแนวตั้ง และสมการไดเรกทริกนะคะ สมการของไดเรกทริกคือ y เท่ากับลบ p นั่นเองค่ะ ดังรูปนี้นะคะ ก็คือ y สมการของไดเรกทริกนะคะ จะอยู่ที่ y เท่ากับลบ p ค่ะ ต่อมานะคะเราจะพิจารณานะคะ ถ้า p มีพิกัดเป็น x y เป็นจุดใดๆบนพาราโบลานะคะ แล้วระยะทางจาก P ก็คือจากตรงนี้นะคะ ไปยัง F หรือว่าไปยังจุดโฟกัสเนี่ย ถึง F จะเท่ากับ square root x ยกกำลังสองบวกด้วย อันนี้เป็น y ลบ p y ลบ p ทั้งหมดยกกำลังสองหน่วยค่ะ ซึ่งจากที่เราบอกว่าสมการไดเรกทริกนะคะจะอยู่ที่ตำแหน่งของ y เท่ากับลบ p เนี่ย เราจึงได้ว่าระยะจาก p ถึงไดเรกทริกจึงจะเท่ากับตรงนี้ถึงนี้นะคะเท่ากับ y บวกด้วยตรงนี้คือ y และส่วนนี้เท่ากับ p แสดงว่าระยะจาก p ถึงไดเรกทริกเนี่ยจะเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ y บวก p หน่วย ซึ่งจากบทนิยามของพาราโบลานะคะที่บอกว่าระยะทางจากจุดหนึ่งและเส้นตรงกับเส้นตรง ระยะทางจากจุดจุดหนึ่งนะคะ จากจุดไปยังจุดจุดหนึ่งและไปยังเส้นตรงเนี่ยจะมีระยะทางเท่ากัน เราจึงได้ว่า square root x ยกกำลังสองบวก y ลบ p ยกกำลังสองมาจากระยะจาก p ถึง f นะคะ จะเท่ากับระยะจาก p ถึง directrix ก็คือค่าสมบูรณ์ของ y บวก p ตรงนี้นะคะ ยกกำลังสองทั้งสองข้างของสมการก็จะได้เป็น x ยกกำลังสองบวกวงเล็บของ y ลบ p ทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ y บวก p ทั้งหมดยกกำลังสอง จะได้เป็น x ยกกำลังสองบวกด้วยเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะคะ ก็จะได้เป็นหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลัง ขอโทษค่ะ ตอนนี้เป็นลบนะคะ บวกด้วยหลังกำลังสองเท่ากับ ตรงนี้เนื่องจากเป็นกำลังสองนะคะ เปลี่ยนค่าสมบูรณ์เป็นวงเล็บได้เลยเป็น y บวก p ทั้งหมดยกกำลังสอง ตรงนี้เหมือนเดิม บวก p ยกกำลังสอง เท่ากับเป็นกำลังสองสมบูรณ์เช่นเดิมนะคะ ก็ได้เป็น y กำลังสองบวก2หน้าหลัง บวกหลังยกกำลังสอง มาดูส่วนที่เหมือนกันนะคะ y กำลังสองตัดกันได้ p กำลังสองก็จะเหลือ x ยกกำลังสองเท่ากับ 2yp ลบอยู่ย้ายมาบวก 2yp บวก 2yp นะคะ ก็จะเป็น 4yp ซึ่ง x ยกกำลังสองเท่ากับ 4yp หรือเท่ากับ 4py เนี่ย จะเป็นสมการรูปแบบมาตรฐานของพาราโบลานะคะ ซึ่งเป็นพาราโบลาที่มีจุดยอดอยู่ที่จุดกำเนิด และแกนสมมาตรนะคะ อยู่ในแนวตรงค่ะ หรือว่าในแนวตั้งนะคะ โดยที่จากสมการนะคะ ถ้า p มากกว่า 0 แล้ว พาราโบลาจะโค้งหงาย ส่วนถ้า p น้อยกว่า 0 แล้วพาราโบลาจะคว่ำลงค่ะ เรียบร้อยค่ะสำหรับที่มาของสมการพาราโบลานะคะ